กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับผม BLACKLiSTs1 เคยนะกับเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับโดยในคลิปนี้นะผมก็จะมาพูดในเรื่องของตั๋ว rerun นั่นเองครับสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจเรื่องนี้มากเลยเนาะบางคนก็ถามว่าพี่ครับไอตั๋วกาชา rerun เนี่ยแลกได้ไหมตั๋วกาชา rerun เนี่ยเราต้องเตรียมเพชรไว้เท่าไหร่มันแลกไม่ได้ใช่ไหมอะไรนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะตอบในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับผมดูแล้วก็จดจำและนำไปใช้บางคนที่เป็นสายฟรีจ๋าผมแนะนำว่าตัวละคร rerun ไม่จำเป็นต้องสุ่มนะครับผม <laughs> เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในคลิปนี้ซึ่งขอแก้ตัวในคลิปที่แล้วละกันเพราะว่าไอ้คลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงทางด้านของไอ้ตั๋วกาชากายแท้เนื่องจากไอ้แพ็คตัวนี้เนี่ยมันยังไม่มาผมอัดในช่วงเช้าเกินซึ่งแพ็คตัวนี้เนี่ยมันมาในช่วงสายๆโอ้โหมึงก็มาช้าไป <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันดีกว่าแต่ก่อนเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะโอเคทีนี้เรามาทำความเข้าใจในแต่ละจุดกันดีกว่าครับอย่างแรกเลยจะเป็นแพ็ค3ตัวนะครับผมราคาเพียงแค่98เพชรถือว่าถูกมากเลยนะตีเฉลี่ยตกอยู่ต่อตัวเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้คำนวณไว้ <laughs> เอาเป็นว่า1วันเนี่ยเราจะซื้อได้ทั้งหมดถึง30ตัวและ30ตัวเนี่ยก็จะเท่ากับ980เพชรที่เราจะต้องเสียต่อวันนั่นเองครับวันหนึ่งได้30ตัวนะและเราเนี่ยจะเก็บได้สูงสุดถึง10วันใช่ไหมตู้ตัวละครถึงจะออกและเราลองรวมๆดูก็คือซื้อ10วันเนี่ยเราได้300ตัวครับผมแล้วก็เป็นจำนวน 9,800 เพชรนี่แหละอย่างที่ผมบอกไปว่าสายเติมเนี่ยเอ้ยไม่ดิสายฟรีนะครับผมมองข้ามทางด้านของตู้ตัวละคร rerun ได้เลยเพราะอะไรเพราะว่ามันยังไม่ถึงการันตี320ใบด้วยซ้ำแค่ตัว SSR ยังไม่ได้เลย <laughs> และถ้าเกิดว่าเป็นตัว SP ที่มันการันตี400ใบไหนจากกระดูกประจำตัวถ้าเกิดว่าคุณออกก่อนต่อให้ออกก่อนเนาะเก็บกระดูกประจำตัวเนี่ยก็อยู่ที่320ใบขาดอีก20ใบถ้าเกิดว่าคุณไม่เติมเป็นไปไม่ได้ครับที่คุณเนี่ยจะสามารถเอากระดูกประจำตัวได้ทั้ง2ชิ้นยังไงคุณก็ต้องเติมและคุณก็จะเห็นได้เลยว่า 9,800 เพชรนี่แหละที่คุณจะต้องซื้อ10วันเตรียมไว้นะครับผมสักประมาณ10,000เพชรก็น่าจะพอไม่พอหรอกนะครับผมเตรียมตังค์ไว้ด้วย <laughs> แล้วก็ต่อไปครับผมมันจะมีแพ็คเติมเนี่ยที่ผมแนะนำก็คือ329เพชรเป็นแพ็คเติมที่คุณจะได้รับตั๋วทันทีเลย40ตัวนะแล้วก็จะได้รับเพิ่มอีก8วันนะครับผมเป็นวันละ4ตั๋วแล้วก็เป็นจำนวนวันละ120เพชรต่อวันโดยรวมเนี่ยคุณจะได้มากสุดถึง74ตั๋วแล้วก็960เพชรเลยโอ้โหผมมองว่าแพ็คนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเตรียมตังค์ไว้เลยนะต่อให้คุณเนี่ยจะเป็นสายเติมน้อยเอ้ยไม่ดิสายไม่เติมนะผมแต่ก็กว่าหลงๆมันจะ rerun อ่ะคุณน่าจะเก็บได้อยู่แล้วใช่ไหมแค่ 320 บาทเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเติมกับร้าน PowerPay เนี่ยน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ200ถึง300 บาทนิดหน่อยนะครับผมโดยไอตัว 960 เพชรเนี่ยอีกนิดเดียวนะครับผมมันก็จะเท่ากับว่าคุณเนี่ยประหยัดเพชรในการซื้อวันสุดท้ายไปได้เลยก็รวมๆเป็น 9 วันใช่ไหมล่ะ960 เพชรก็สามารถเอาไปซื้อเป็นแพ็คได้และทีนี้นะครับผมเราไปดูในเรื่องของแพ็คเติมรายวันกันบ้างเอ้ยไม่สิแพ็คเติมรายวันใช่บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บโอเคใช่นะครับผมเขียนถูกแล้วก็คือแพ็คเติมรายวันทั้งหมดเลยโดยแพ็คเติมรายวันจะเป็น19 บาทได้3ตั๋วแล้วก็ได้120เพชรอันนี้แนะนำนะครับผมสำหรับคนที่เติมน้อยแล้วก็แพ็ค99นะครับผมได้10ตั๋ว300เพชรส่วนแพ็คอื่นๆเนี่ยไม่แนะนำแล้วยกเว้นแต่ว่าคุณเนี่ยเป็นสุลต่านเนาะก็คือ729 บาทได้แค่15ตั๋วเองนะครับผมแล้วก็329เห็นไหมมันจะไม่ได้เพชรถ้าเกิดว่าคุณจะเอาเนี่ยก็เอาเพียงแค่แพ็คตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมได้เพชรด้วยแล้วก็ทีนี้นะครับผมเราไปดูใน trick ประหยัดกันเลยดีกว่าครับผม trick ประหยัดแรกก็คืออย่างที่ผมบอกไปครับต่อให้คุณเนี่ยจะสุ่มทางด้านของตัวละครระดับ SP แค่คุณเนี่ยออกก่อน320ใบคุณก็ได้กระดูกประจำตัวใช่ไหมคุณไม่จำเป็นจะต้องสุ่มให้ครบ400ใบนั่นแหละนะครับผมซึ่งความประหยัดของคุณก็คือเตรียมตังค์ไว้เลยครับผมเพียงแค่300กว่าบาทนิดๆนะครับผมไว้เติมกับร้าน PowerPay แล้วก็เตรียมเพชรเนี่ยอยู่เพียงแค่ 8,100 นะครับผมประมาณนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเห็นไหมว่ามันเกือบครบหมื่นเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณเติมแพ็คตัวนี้เนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับผมแล้วก็จะการันตีอยู่ที่320ใบพอดีอันนี้ผมหักลบแล้วก็คำนวณให้แล้วนะครับผมแต่ก็อย่าลืมไปนะต่อให้คุณเนี่ยจะซื้อเป็นสายฟรีนะครับผมครบ10วันคุณก็ได้เพียงแค่300ตั๋วยังไม่ครบ320ใบด้วยซ้ำนะครับผมแต่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณเติมแพ็ค329เนี่ยคุณครบอยู่แล้วแล้วก็ประหยัดไปด้วยเพียงแค่9วันเนี่ยคุณก็มีสุ่ม320ใบแล้วนะจะเป็นประมาณนี้แต่ผมก็ไม่ได้เชียร์อยู่ดีนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ออกคุณก็จะช้ำใจเปล่าๆเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะเตรียมตัวนะครับผมไว้การันตีไปได้เลยโดยการันตีนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าเตรียมเพชรไว้อยู่ที่ประมาณ 9,800 เพชรซื้อทุกวันจำนวน10วันเลยนะครับผมเต็มแม็กซิมัมเลยก็คือ 9,800 เพชรแล้วก็แพ็คที่คุณควรที่จะซื้อตัวนี้ประหยัดอยู่แล้วนะครับผมก็คือแพ็ค329 บาท จะได้พวก72ตัวแล้วก็960เพชรแล้วก็ยังไม่หมดนะครับผมเพราะคุณเนี่ยจะได้เพียงแค่375ใบคุณจะต้องเติมแพ็ค19 บาทจำนวน5วันนะครับผมโดยรวมๆแล้วคุณจะพร้อมสุ่มการันตีภายใน10วันก่อนตู้ออกอย่างแน่นอนวันสุดท้ายเลยก็ว่าได้ <laughs> และทีนี้นะครับผมสรุปการใช้เงินก็คือทั้งแพ็ค19 บาทแล้วก็แพ็ค319 บาทคุณควรเตรียมตังค์ไว้อยู่ที่400 บาทเติมกับ PowerPay ขายอีกหน่อยนะครับผมก็ราวๆ300 กว่าบาทนิดหน่อยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีแพ็คทางด้านของ 9,800 เพชรอีกด้วยเอ้ยไม่ดิเตรียมเพชรไว้สัก 9,800 เพชร อย่าลืมด้วยนะครับผมว่าแพ็ค19 บาทเนี่ยมันจะมีเพชรให้อยู่ที่ตรงนี้เห็นไหม120 ใช่ไหมคุณก็เอา120คูณ5เข้าไปนี่แหละเพชรที่คุณจะได้ไหนจะเพชรตรงนี้อีกนะครับผมก็ไม่จำเป็นจะต้องเตรียมให้ครบ 9,800 เพชรแบบเป๊ะๆก็ได้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้อันนี้เอาไว้ดูเป็นแนวทางกันแล้วกันโอเคและทีนี้ที่ผมพูดมาเนี่ยมีแพ็คอะไรบ้างเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นแพ็ค98ซื้อทั้งหมดก็คือ980เพชรอันนี้เราห้ามขาดเลยนะครับผมต้องซื้อทุกๆวันครับอันนี้เป็นตั๋วกายแท้เนาะเอ้ยไม่ได้ตั๋ว rerun นะครับผม <laughs> จำผิดแล้วก็จะมีแพ็คเติมใช่ไหมนะครับผมต้องไปร้านค้า gift box อ่ะแพ็คเติม19บาทเห็นไหมได้เพชรแล้วก็ได้ไส้กรอกมาด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นแพ็ค99จริงๆมันควรจะมีแพ็ค69นะนี่ตรงนี้นะครับผมอ่ะได้300เพชรใช่ปะมันควรที่จะมี69แต่ผมไล่ดูแล้วมันไม่มี69อ่ะ69หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็จะมี179นะครับผม15ตั๋วที่ผมบอกว่าไม่แนะนำนะครับผมถ้าเกิดว่าใครแบบอยากสุ่มเร็วๆก็ช่วยไม่ได้ก็น่าจะต้องเติมแพ็คนี้329ครับผมแล้วก็429จะเป็นประมาณนี้เนาะไอ้พวกนี้ไม่คุ้มหมดแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเติมเนี่ยแค่19บาทก็เพียงพอแล้วนะครับผมอ่ะกดผิดอีกแล้วนะครับผมตัวนี้อ่ะและทีนี้นะครับผมสำหรับใครที่ อยากจะแบบดองเพชรดองตั๋วถามว่าซื้อตัวนี้นะครับผมคุ้มไหม คุณคิดไว้เลยนะครับผมว่า980ตีเป็นตั๋วธรรมดาเนี่ยมันจะต้องมีอัตราการแลกเปลี่ยนด้วยใช่ไหมคุณได้เพียงแค่15ตั๋ว980ได้15ตั๋วคุ้มไหมคุ้มอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะซื้อไปเลยนะตอนนี้มันตั๋ว rerun เชียร์เล่นเสียคุณก็ซื้อไปแต่ว่ามันก็มีจำนวนจำกัดนะครับผมถ้าเกิดว่าจะให้คุ้มจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าแลกแค่ตรงนี้ให้หมดก็พอแล้วอันนี้คุ้มสุดอยู่แล้วนี่ได้20ตั๋วนะครับผมจริงๆมันได้15นะผมมีเหลือไว้อยู่อีกแล้วก็ต่อไปครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยแลกตรงนี้ครบ30ตั๋วแล้วแล้วก็ต่อไปเนี่ยถามว่าตรงนี้ยังจำเป็นอยู่ไหมก็ยังไงดีอะ980เพชรใช่ไหมมันได้อยู่ที่10ตั๋วเองก็ถามว่ายังคุ้มไหมคุ้มนะครับผมก็ยังคุ้มอยู่ดีเนาะดังนั้นก็สามารถแลกได้แต่ส่วนต่อไปเนี่ยอันนี้ไม่คุ้มแล้วเพราะฉะนั้นแลกเพียงแค่ตัวนี้คุ้มสุดนะครับผมตรงนี้ระดับปานกลางส่วนตัวนี้นะครับผมระดับแย่เลยนะ <laughs> ไม่จำเป็นจะต้องไปแลกกลับคืนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมกำลังจะมีเกมถังซานใหม่ที่มันเป็น MMORPG โอ้โหโคตรมันอย่างแน่นอนครับผมจะเริ่ม live stream ไปเล่นทางด้านของเซิร์ฟจีนนะก่อนที่ไทยจะเปิดเร็วนี้ก็จะเป็นในช่วงวันเสาร์ผมจะประกาศลงชุมชนช่องอีกทีถ้าเกิดว่าใครอยากไปเล่นกับผมใครอยากแบบไปหาความรู้นะครับผมก่อนที่เซิร์ฟไทยมันจะมีการเปิดเนี่ยก็เตรียมตัวกันไว้เลยดังนั้นเรื่องที่ผมจะฝากเนี่ยก็มีเป็นประมาณนี้ลาไปก่อนครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch มาทีฟอกูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะ